สวัสดีครับผมเซลต้านะครับ
สวัสดีค่ะเซลตุ้ยค่ะ
ครับวันนี้นะครับเราจะมา ดูเงื่อนไขการออกรถกันนะครับไม่ว่าจะเป็น อาชีพไหนบ้างที่สามารถออกรถได้นะครับน้องตุ้ย
ใช่ค่ะ
ครับ มีอาชีพไหนบ้างครับ
ได้ทุกอาชีพเลยนะคะพี่ต้าไม่ว่าจะเป็นค้าขายเกษตรกรข้าราชการหรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะก็สามารถออกรถได้
อื ม ครับ
หรือรวมไปถึงอาชีพค้าขายออนไลน์นะคะอันนี้ก็สามารถออกรถได้เหมือนกันค่ะ
อืมครับแล้วเอกสารล่ะครับน้องตุ้ย
เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเบื้องต้นนะคะจะใช้เป็นสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านหรือถ้าเป็นในกรณีที่เป็นอาชีพค้าขายออนไลน์นะคะก็สามารถให้เช็คสต็อกได้หรือว่าจะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่ดูในแชทได้อย่างนี้ค่ะพี่ต้า
อืม อืมโอเคครับผม ครับน้องตุ้ยถ้าเกิดว่าพี่อยากได้รถคันนี้นะครับพี่ต้องทำยังไงบ้างครับน้องตุ้ย
ค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะจะเป็น Cab 4 LDA นะคะราคาจะอยู่ที่ 791,000 บาทนะคะพี่ต้า
ครับผมแล้วพี่ต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ครับน้องตุ้ย
ของเราจะมีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 10%นะคะก็จะอยู่ที่ 79,100 บาทค่ะ
อื มครับ 79,100 บาทถ้าสำหรับพี่พี่ว่ามัน สูงไป
ค่ะ
แล้วน้องตุ้ยมีอะไรมีแคมเปญดีๆช่วยเป็นส่วนลดหรืออะไรไหมครับ
ค่ะทางเราก็จะมีส่วนลดนะคะที่จะช่วยให้พี่ต้าเนี่ยรับลดน้อยลงได้ค่ะ
อื
ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ครอบครัวอีซูซุนะคะแค่คนในครอบครัวใช้อีซูซุก็สามารถส่วนลดเพิ่มได้อีก
ม
5,000 บาทเลยค่ะพี่ต้า
อืมครับ
ค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างอีกบ้างครับ
แล้วก็จะมีเป็นสิทธิ์ผู้ผลิตชิ้นส่วนนะคะอันนี้สามารถลดได้ถึง 30,000 บาทเลยค่ะพี่ต้า
อืมครับแล้ว
ค่ะ
ถ้าสมมติลูกค้าทั่วไปที่ไม่มีสิทธิ์ล่ะครับน้องตุ้ยมีแคมเปญ อื่นๆที่สามารถเป็นส่วนลดช่วยเงินดาวน์ให้ลูกค้าได้ใช่ไหมครับอ๋อ
มีเหมือนกันค่ะพี่ต้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะเรามีส่วนลดให้เหมือนกันค่ะ
ครับแล้วเรทดาวน์เริ่มต้นของรุ่นนี้สำหรับลูกค้าทั่วไปใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่ครับน้องตุ้ย
เพียงแค่ 28,000 บาทค่ะพี่ต้าก็สามารถออกรถได้แล้วค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วค่างวดล่ะครับ
ค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทค่ะ
อืม
จ่าย สบายๆเลยค่ะ
โอเค สำหรับลูกค้าต้องการจองรถต้องทำยังไงบ้างครับน้องตุ้ย
ไม่ยากเลยค่ะพี่ต้าใช้แค่บัตรประชาชนนะคะแล้วก็ใช้เงินจองเพียงแค่เริ่มต้น 1,000 บาทค่ะ
ครับเรามีช่องทางการจองออนไลน์ผ่าน Facebook Fanpage นะครับ อีซูซุปราจีนบุรีสาขาศรีมหาโพธิ์นะครับหรือถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูตัวรถหรืออยากทดลองขับนะครับ
ค่ะ
สามารถ Walk in เข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมอีซูซุสาขาศรีมหาโพธิ์ได้ในวันทำการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราจองนะครับในวันที่ 9 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะครับเรามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับลูกค้าบ้างครับน้องตุ้ย
สามารถลุ้นรับของรางวัลนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ